ครับผม คือเมื่อเราดึงสติกลับมาที่จุดปัจจุบันใช่ไหมครับผม สำคัญคือ ไม่ใช่เราพยายามที่จะไม่คิดนะ นะครับ คือเราให้ตัวจริงจิตเดิมแท้เขาเป็นผู้นำพา เมื่อเราให้สิทธิ์ ทางเลือกเสรีกับ พระเจ้าสูงสุด Higher Self สูงสุด ความคิดที่เข้ามามันจะกลายเป็นญาณปัญญาแห่งจิตปิ้งแวบ มันใช่มันไม่ได้เกิดจากสมองของ ความคิดวกวนวกวนของอัตตาตัวปลอม มันจะมีเส้นบางๆระหว่างให้เราแยกตัวจริงกับตัวปลอมให้ได้ เนาะ เพราะว่าความคิดมันที่มันเข้ามาสมองเราก็งงใช่ไหมอันไหนมาจากตัวจริงตัวไหนตัวปลอม วิธีสังเกตง่ายๆสิ่งที่เข้ามาในความคิด ถ้าเป็นมันเป็นพลังงานลบนั่นคือตัวปลอม เห็นไหมลบตัวปลอมจะมีลบก่อน จะมีความลบมีลังเลสงสัยมีความอึดอัดมีความ งงงไม่แจ้งไม่สว่าง และมันไม่ใช่ความจริงรักสูงสุด เพราะเขารองรับด้วยพลังงานลบคืออัตตาตัวปลอมเพราะจุดประสงค์ของเขาคือลากเราให้ลบ แต่ถ้าความคิดแวบเข้ามานั้น รองรับด้วยความรัก เมตตาพลังงานบวก เพราะจิตเดิมแท้เขาเป็นบวก เราจึงแยกตรงนี้อ๋อเวลาปิ้งแวบเข้ามาแล้วรู้สึกว่าว้าว ใช่ อ๋อ เป็นอย่างนี้มันรู้สึกสว่างแล้วมันก็จะจิตขยายใจเบิกบาน ดังนั้นเราไม่ได้ปิดกั้นความคิด ทั้งหมดนะ มันจะมีอีกหลายกลุ่มที่พยายามตีลงความว่างไม่คิดไม่มโน คือคิดบวกคิดลบทุกอย่างเขาตีเป็นจิตของมโนทั้งหมดอันนั้นไม่ใช่ ต้องเข้าใจก่อนว่า จิตมโน มาจากสมองซีกซ้ายเท่านั้น นะครับดังนั้นเหมือนกันหลายๆคนที่จับจ้องความว่าง มันจดจ่อจดจ้องอุ๊ยวันนี้คิดละ คิดฟุ้งละปรุงแต่งละ ก็พยายามล่าดึงจิตกลับเข้ามา มันเป็นการตีกรอบจิตเห็นไหม มันจะอึดอัด คอยระแวดระวัง ตั้งจิตตั้งใจคือตั้งใจดี นะครับแต่ถ้าตั้งใจเกินพอดีมันจะเป็นตบะ นะครับตบะก็จะเป็นแนวอิทธิฤทธิ์เทพพรหมผีไป หมอผีไปถ้าไม่มีคุณธรรมรองรับเนาะ ดังนั้นเห็นไหมครับผม มันจะปล่อยโฟแบบอัตโนมัติจิตเดิมแท้ ที่มีพลังงานบวก รักรองรับไว้ นะครับจิตจะขยายใจเบิกบานกับสิ่งต่างๆนะครับไม่ใช่เรานิ่งทื่อพยายามตีกรอบจิตพยายามไม่สุขไม่ทุกข์ไม่คิด อันนั้นก็เหมือนก้อนหินทับหญ้า เออยิ่งเราเก็บกดเก็บกดจริงอยู่มันเป็นตบะ แต่ตบะตรงนั้นมันเป็นการตบะเก็บกดมันก็จะระเบิดออกมาสักวันหนึ่ง ดังนั้นทางสายกลางคือความเบา เป็นสติเบาๆพระองค์จึงกล่าวว่า สติลืมตาเนี่ยสติ ดัง แม่วัวชำเลืองดูลูกวัวกินหญ้าอ่อน เขาแค่ชำเลืองเขาแค่เบาๆมองสติเบาๆเห็นไหม มันวางใจว่าเออลูกฉันก็กินหญ้าไปสติของฉันก็อยู่ตรงนี้ไป มันเบาๆสบายๆและขยายออก นะครับ เนี่ย ดังนั้นเหมือนกันถ้าสติแบบ กำหนด กำหนดแปลว่ากดข่ม กำหนดจดจ้อง มันจะเป็นกสิณกสิณในการจดจ้องกสิณไฟกสิณลมกสิณน้ำ กสิณร้อยแปดอย่าง กสิณจะเป็นพลังงานเข้มข้น ตบะเพื่อเอาไว้เสกสาบส่ง ไม่ได้เอาไว้หลุดพ้น นะครับเป็นคนละแนวนิดนึง ดังนั้นจุดประสงค์ก็คือลงที่สติเบาๆและบวก และแผ่ความบวกออกไปมันจะเบาสบายเห็นไหมฟีลลิ่งความรู้สึกมันต่างกันเลย ครับผมขอบคุณครับเห็นไหมวันนี้ถามได้ได้กระจายองค์ความรู้ให้กับหลายๆคนเลยขอบคุณมากครับคุณลักกี้ครับ